เอา อุ้ย บู๊ บู๊ย จักตัวนี่ เอ้ย คักคักคักพี่น้อง โอ้โห สี่ตัวห้าตัว เอา แม่ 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 ขอมุมนะ อุ้ย พี่น้อง บาดนี่สี่ตัวห้าตัว ปลาจอกล้วนๆ บรรยากาศหาปลาครับ ช่วงน้ำลงนะครับพี่น้อง นี่ มันหมานอยู่ผู้เดียวนี่ว่าสะดุ้งนี่ โอ้ย เมื่อวานในหลายครับพี่น้อง 3 โลครับพี่น้องตัวนี้ ปลาจอกครับ ปลาจอก แหสู้นี่บ่ได้เนาะ สู้สะดุ้งบ่ได้ <laughs> ตอนนี้แหแพ้สะดุ้ง โอ้ย คาเงี่ยงมัน คาเงี่ยงมัน
มันแห้ง
เร็วๆ พอมันมาอีกไหน ปลามาอีกแล้ว 3 โลน่าจะได้ครับ
ใส่ถุงบ่ โอ้ย เปิดกล้องก็ใส่เบิ่งปลาสะดุ้งเพิ่น เพิ่นได้เต็มเบิ่งแน่
อ๋อ ใส่ถุง ใส่ถุง มันสิหลุด ฟืบ
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
เอาไม่เอา พี่น้องยกสะดุ้งครับ ช่วงน้ำลดครับพี่น้อง ปลาอยู่นี่ ปลาอยู่ในถุงเรานี่ประมาณจักโลเนี่ย ถึง 10 โลป่ะ โอ้ย เกือบ 10 โลครับ นี่ สะดุ้งล้วนๆ นะครับพี่น้องนี่ สะดุ้งคือจั่งน้อยๆ หนึ่ง คือหมานเนี่ย <laughs> วิกจิ๋ว วิกจิ๋ว โอ้ สุดยอด ดางสามเส้นครับพี่น้อง ตาข่ายสามเส้น ตัวน้อยบ่เอาครับ เอาตัวใหญ่ เออ เบิดฮังครับ เบิดฮัง รอบนี้ จักตัวครับ ห้าตัวบ่
ห้าตัว ไปนี่
สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ หมานหมาน
หมานหมานหมาน
โอ้ ห้าตัว ตัวละโลเด้อพี่น้อง รอบนี้ 5 โลครับ เอา อุ้ย มันมาแนวเลย เออ สุดยอดครับ สุดยอด หมาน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  พี่ครับ เต็มถุงแล้วพี่น้อง
เฮ้ย เอาเขาเสยหมด
ว้าย ว่าอย่างนี้นี่คือเพี้ยนเจ้าของเลย เพี้ยน เฮ้ย เอาไปไว้รถ
เออ แต่เจ้าได้แบ่ง เจ้าได้แบ่งครับ เออ ยกว่านนี่เจ้าได้แบ่ง ผมพี่น้องนี่ถุงครับ ถุงเขียวมาแม่น้อยสิเตรียมมาเด้
ตัวใหญ่น่ะมันสิ
3 โลกว่าอยู่พี่
เพราะว่าแค่กบปลาสิบ มาไปซื้อ
เฮ้ย ห้าตัวครับ เมื่อกี้นี่ รอบเมื่อกี้นี่ โอ้ ละใส่โลหมดแล้วครับ สะดุ้งกว้างจักเมตรครับนี่พ่อ สะดุ้ง 9 ศอกนะครับพี่น้อง สามเส้นครับ นี่ด้ามสั้นๆ นี่ ยกจ่อๆ ฟังนี่ครับนี่ บาดเมื่อกี้นี่ห้าตัวครับ ตัวละโลพุ้นละพี่น้อง
มุดนะท่านนั้น มุดไม้เด้
อหย่างนั้นท่านนั้น ถือว่า
มุดไม้ มุดไม้
นี่วะ
มุดไม้
เมื่อกี้เพิ่นไล่ปลาหยัง เมื่อกี้คุบปลาหยัง ปลาโดบ่ ปลาโดบ่ โอ้ย มันทางออก